สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงเวลาที่คนไทยสวดมนต์ ภาวนาจากทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้ หรือไกลจากโรงพยาบาลศิริราช พยายามตั้งสติ สมาธิ เป็นหนึ่งเดียว แต่แล้ว
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช้าวันใหม่ที่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม มองไปทางไหนก็เห็นแต่ผู้คนในชุดดำ เดินทางมาเพื่อจุดหมายเดียวกัน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระมหากษัตริย์ที่พวกเขารักและเทิดทูนยิ่ง ตลอดเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปทุกถิ่นที่อย่างไม่ทรงรู้เหน็ดเหนื่อย และขบวนเสด็จพระราชดำเนินนี้ เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน ครั้งสุดท้าย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ได้รับการตกแต่ง ให้เป็นดั่งทิพยวิมาน ประดิษฐานพระโกศทองใหญ่ ในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ในงานพระบรมศพ พระราชอาคันตุกะ ผู้แทนจากนานาประเทศ ประชาคมโลก ร่วมแสดงความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต และประกาศพระเกียรติคุณ การสูญเสียพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง คือการสูญเสียมหาบุรุษของโลก วันที่แดดกล้า หรือวันที่ฟ้าฝนกระหน่ำ ไม่เป็นอุปสรรคใดต่อประชาชนจากทุกสารทิศ ขอเพียงได้มีโอกาสสักครั้ง ถวายบังคมลา ด้วยใจเดียวกัน ความเศร้าโศกอาดูร ถูกเปลี่ยนเป็นความตั้งใจ พยายามที่จะสนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการทำความดี ถวายเป็นราชสักการะ กิจกรรมแสดงความอาลัยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพสกนิกร หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน แต่ละกิจกรรม ล้วนแสดงออกด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ท่ามกลางความเศร้าโศกที่ท่วมท้น มีภารกิจหลายสิ่งต้องเริ่มดำเนินการ เพื่อการพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่กำหนดจัดขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมศิลปากรจัดพิธีบวงสรวงการก่อสร้าง และยกเสาเอกพระเมรุมาตร ตามฤกษ์เวลาอันเป็นสิริมงคล การบูรณะราชรถและพระยานมาศ เริ่มงานอันสลับซับซ้อนขึ้นในทันที รูปสัตว์หิมพานต์ และเทวดาประดับพระเมรุมาตร ถ่ายทอดคติโบราณด้วยฝีมือของประติมากรชั้นนำและศิลปินอาสาจากทั่วประเทศ บุคลากรหลากวิชาชีพหลายประสบการณ์ ผู้อยู่เบื้องหลังหลายหมื่นคนร่วมกันทำงาน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เร่งงานทั้งกลางวันกลางคืน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความรู้สึกตรงกันว่าอยากจะมีโอกาสทดแทนพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ว่าภารกิจที่ได้รับมาจะมากมายหรือเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ความงดงามแห่งมรดกอารยธรรมของชาติ ค่อยๆปรากฏเป็นภาพที่แจ่มชัด ภาพ แห่งความจงรักภักดีที่จะตราตรึงและเป็นที่จดจำเล่าขาน เมื่อใกล้วันพระราชพิธี ช่างเครื่องสด และช่างดอกไม้สดนับพัน มาร่วมกันรังสรรค์ความงามอันน่าอัศจรรย์ ของวิชาช่างไทยให้เป็นที่ประจักษ์ เป็นเวลานับปี กว่าองค์ประกอบสำคัญต่างๆสำหรับการพระราชพิธีจะพรั่งพร้อมบริบูรณ์ ความสง่างามแห่งเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ ความงดงามแห่งอารยธรรมของชาติไทย ด้วยนฤมิตกรรมอันเป็นเลิศในทุกรายละเอียด ที่บรรพชนได้สั่งสมเป็นเกียรติยศของแผ่นดิน คือประจักษ์พยานแห่งความรุ่งเรือง จากอดีตจวบปัจจุบันสมัย นับแต่วันที่เราสูญเสียพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่ง เป็นเวลานานร่วมปี ที่ทุกหัวใจไทย หลอมรวมกัน รอวันส่งเสด็จ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปืนใหญ่นัดแรกกึกก้องไปทั่วเกาะรัตนโกสินทร์ เป็นสัญญาณเริ่มการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่ดำเนินต่อเนื่อง ตั้งแต่เช้า จรดค่ำ อย่างสมพระเกียรติยศ ประชาชนจากทุกสารทิศ ร่วมใจเดินทางมาเฝ้ารอ ส่งเสด็จ จนถึงเวลาที่ทุกคน ไม่อยากให้มาถึง และแล้ว ทุกคนณที่นั้น ต่างก็ใจหายวับ เมื่ออานุภาพแห่งพระอัคนี ปรากฏขึ้นต่อสายตา พระผู้ทรงเป็นนิรันดร์ เสด็จนิวัตฟ้า